สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมค่ะ สวัสดีตอนเย็นวันที่ 24 มกราคม 2569 ก่อนจะเข้าบ้านนะคะผู้ชม แม่หมูจะพามาแวะอยู่ตลาดเทศบาลหนองหลวง จะมาซื้อกับข้าวก่อนนะคะผู้ชม จังจะเข้าบ้าน แล้วก็จะพามาเบิงลอตเตอรี่นะคะ ไปหาปู่38 ปู่ก็บอกคักนะคะผู้ชมว่าถ้าพ้อลอตเตอรี่ 155891 ให้เอาไว้นะคะผู้ชม ปู่ว่าเพื่อได้รางวัลใหญ่เด้อค่ะผู้ชม เอาแม่หมูจะพาไปเบิง แล้วก็จะพาไปเบิงแนวทางเลขเด็ดคำชะโนดนำนะคะผู้ชม งวดที่ผ่านมา 72 เข้าตรงๆนะคะ งวดนี้ก็ได้มาแล้วนะคะผู้ชม สวัสดีค่ะ แม่ค้าลอตเตอรี่ มื้อนี้ไปหาปู่มา
จ้ะ
ปู่บอกว่า หกตัว 155891 มีบ่แม่ค้า หาแน่
91
แม่น หกตัวเลยดิ
ป้า
155891 มีบ่
โอ้ มันก็บ่มีแปดจักตัวเลยนี่
บ่มีเลยบ่
บ่
891
มีแต่อันสองเนาะ มีแต่สี่
โอ้ อีกแผงหนึ่งเพิ่นไปไส
เพิ่นไปอัน
มื้อนี้นะคะ แม่หมูก็ได้มาละดี อันคำชะโนดน่ะ โอ้ ใจเบิ่งอยู่ นี่ งวดที่ผ่านมานี่ค่ะผู้ชม
จ้า
งวดที่ผ่านมา 72 เข้าตรงๆนะคะ นี่ค่ะ งวดนี้ได้มาแล้วไหมคะ เอามาเบิ่งนำกัน งวดนี้ได้มาแล้ว เผื่อมักเผื่อชอบนำกันเด้อค่ะผู้ชม งวดนี้เพิ่นให้มานะคะ มีหลักสองนะคะ หลักสอง มี 29 นะคะ 29 20 23 26 27 นะคะ หลักเก้า 90 93 96 97 นะคะ สามตัว 926 927 593 596 นะคะ แล้วก็หลักศูนย์ 03 05 06 07 01 แล้วก็หลักสามนะคะผู้ชม หลักสาม 35 36 37 31 นี่ค่ะ แคปหน้าจอเลยนะคะ เผื่อมักเผื่อชอบนำกัน งวดวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2569 งวดที่ผ่านมาเนี่ย โอ้ ก็แม่นของเพิ่นอยู่เนาะ
แม่น
นี่ค่ะ 72 เข้าตรงๆ งวดก่อนนี่นะคะ งวดก่อนก็เข้า
ทั้งบนทั้งล่าง
ค่ะ 661 60 เนาะ
จ้ะ
งวดนั้นเนาะนะคะ
61 60
ค่ะ นี่ค่ะผู้ชม อันนี้งวดนี้นะคะ งวดวันที่ 1 กุมภาพันธ์ เผื่อมักเผื่อชอบนะคะผู้ชม เอาแคปหน้าจอเลยนะคะ เป็นแนวทางเด้อค่ะ เป็นแนวทางนะคะ ถ้ามักค่ะชอบนะคะบ่มักบ่ชอบบ่เป็นหยังเบิ่งซื่อๆก็ได้นะคะ เอาผู้ชมบ่มีเลยนะคะ ปูไห่มาเพื่อ FC หาได้นะคะผู้ชมเพื่อหาได้ 155891เนี่ยค่ะ
นี่แม่นหมดเลยนี่ ว่าแต่มันหักกลับกัน
มันกลับมันบ่มีเด้นี่
นี่ นะมันคันมันเป็น155891นี่สินะเห็นบ่
โอ้เนาะโอ้เสียดายเนาะ
นี่ แม่นหมดเลยที่เจ้าเว้านี่
แม่น
แต่มันมาบ่ตรง
<laughs> แต่ว่ามันบ่ตรงกันเนาะ
แม่นคือมันสิตีกลับจังซี่บ่น้อบาด
เอาค่ะผู้ชม แม่นบ่เอาท่านผู้ชม
รางวัลที่หนึ่ง
เดี๋ยวแม่หมูจะ เข้าตลาดก่อนเนาะค่ะ
ใบเดียว
ไปแวะซื้อกับข้าวก่อนกลับเข้าไปบ้านจะพาไปรับชมแนวทาง พ่อยโสธรนะคะ เพิ่นส่งมาให้บ่าวเฒ่าแล้ว เพิ่นก็มั่นใจคักอยู่บ่าวเฒ่าว่า เอาจังไปเบิ่งไปชมน้ำกัน งวดวันที่1 กุมภาพันธ์ 2569 นะคะ โอ้ ผักส้มผักขมจ้ะนี่ผักขมบ่
ผม
บ่าวเฒ่าได้อีหยังระบาดเนี่ย ยังบ่ได้บ่
นี่ได้มากระทั่นนมสด
พุทรานมสด
เดี๋ยวไทยไอ้ทั้งนี้ไปเกินหามันติดไอ้
แวะตลาดก่อนนะคุณผู้ชมอุ้ยกุ้งเต้น หนูก็มีนะคะคุณผู้ชม มีหนูมีกุ้ง โอ้ยสาหร่าย สาหร่ายอีสาน เนาะ แมงตับเต่า แมงตับเต่า ค่ะผู้ชมจังไปพอกันอยู่บ้านเด้อค่ะ แม่หมูจะซื้อกับข้าวจะข้าวก่อนเนาะค่ะ
เท่า
ดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เหลือแต่ยายจอยกับยายน้ำตาร่วง คิดฮอดกันบ่ล่ะ
คุณฮอด
ยายอ้วนกลับบ้านแล้วพี่น้องกลับอำเภอเจริญศิลป์แล้วนะเพิ่นอยู่บ้านเรา นะครับอยู่อำเภอเจริญศิลป์อยู่กับลูกสาวกับลูกเขย นะพุ่นละอีกโดนอยู่กว่าจะได้มา ก็จะเหลือนี่ละ
มึงมาลำมันบงหัน
เหลืออยู่สองเท่านี่ละ
สองเท่า
นะครับเหลืออยู่สองเท่าท่านผู้ชม นะครับ เอานี่ ได้ เห็ดฟาง
กลาง
อันนี้เดี๋ยวล้างก้อนจะกิน
จ้า ล้างก่อน
พุทรา
จ้า
พุทรานี่แซ่บๆล้างก้อนจะกินพี่น้องให้เปิดให้
จ้านุ่ม
FC เพิ่นเบิ่งกัน มื้อนั้นซื้อมาฝากเพิ่นเพิ่นก็
เจ้านี่หน่วยใหญ่เนาะ
นี่
เนี่ย
พี่น้อง
อุ้ยเนี่ย
ล้างก่อนได้ออย่าเฝ้า
เนี่ยล้างก่อน
ล้างก่อนให้เพิ่นล้างก่อนท่านผู้ชมเอาอันนี้เห็ดฟางโลนึง
ล้าง
นะครับเห็ดฟาง โลละ100ซื้อมาแบ่งกันจะซุปจะแกงจะพัดก็ได้นะ เห็ดฟางพี่น้องเขาจะปลูกดอกพุ่นนะ ดอกตุ่มๆใหญ่ๆ
แล้วแต่ดอกตุ่มนี่
เอาพี่น้องเดี๋ยวเบาเถาลงให้ FC เลยนะครับผม
บ้านเฮาคือฝนจะตกเนาะ
ตัวอื่นฮ้อนๆเอา
พุ่นน่ะ มื้ออื่นบ่
พายุ
พายุเข้าบ่พุ่นน่ะคุณผู้ชม
พายุอีหยัง
ฝนจะตก พายุจะเข้า
น้ำหนาว
พอดีแล้วเนาะ คือสิหนาวคักกว่าเก่าดอก แม่นบ่
แม่น
ใจเอาท่านผู้ชม ลงให้เลยเด้อพี่น้องเด้อนะครับ พ่อยโสธรนะครับ เป็นแนวทางพี่น้องนะ ถ้ามักถ้าชอบจังไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ได้อพี่น้องเด้อนะครับ งวดที่ผ่านมาบ่ได้ลงให้นะครับ งวดที่ผ่านมาพ่อเพิ่นก็ว่า เดินดีอยู่เด้ เขาอยู่ว่าซั่นนะครับท่านผู้ชม เอางวดนี้ลงให้ได้เด้อว่าซั่น เพิ่นว่าบ่าวเฒ่าลงให้ได้นะครับ 1 กุมภาพันธ์ 2569 นะครับ ชุดบนเพิ่นให้เป็นหลัก 10 หลักหน่วยเด้อพี่น้องเด้อ หลัก 10 บน 790 หน่วยบน 345 นะ เพิ่นว่าเดินดีนะครับ หลัก 10 หลักหน่วยนี่นะครับท่านผู้ชม แต่ว่าเพิ่นเด่น 9 กับ 0 หลัก 10 เน้นก็คือหลัก 0 พี่น้อง 0 หลัก 10 03 04 05 หลัก 9 93 94 95 ให้เน้นหลัก 0 พอเพิ่นว่า ผู้ใดมักหลัก 7 จับเอาเด้อนะครับ ผู้ใดมักหลัก 7 73 74 75 หลัก 7 พอเพิ่นบ่จับให้ พอว่าถ้าเต็มชุดก็คือ 9 คู่ แต่ว่าพอเพิ่นจับตัวที่เน้นตัวที่เด่นให้ ถ้าผู้ใดอยากได้หน่อยคู่พอว่า 03 04 05 เท่านั้น นับล่าง นับวิ่งล่าง 5 ตัวเดียว 53 เม็ดเดียว พอว่าชุดล่างนี่มั่นใจ ชุดเดียวท่านผู้ชมนะครับ นะครับ ชุดบนนะครับ 03 04 05 พี่น้องนะครับ แล้วก็ล่าง 53 เอาแคปหน้าจอได้พี่น้องเด้อนะครับ พ่อยโสธรท่านผู้ชม พ่อเพิ่นเน้นคักๆก็คือหลัก 0 นะครับ 10 บนคือ 0 นะครับ หลัก 10 บน 790 ท่านผู้ชม เน้น 0 กับ 9 แต่ว่าเด่นที่ 0 นะครับ หน่วยบน 3 4 5 นะครับ ให้เน้น 03 04 05 นะครับ ล่าง 53 คู่เดียวนะครับ แคปหน้าจอท่านผู้ชม พอเราไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ไว้นะครับ พูดนะ ในบักขามที่จอย ผู้ใดอยู่ไกลมาเอาไปขัวเนี่ยเด้อพี่น้องเด้อ พูดนะ บักขามมันนี่ ไอ้ยักษ์มันด้วยใจ ขัวนี่กรอบดีเด้พี่น้อง สมัยตะกี้ นี่ พูดนะ เป็นถาดอยู่
ให้หน่อยดีเนาะ
ผู้ใดไอ้แขวดีพี่น้องฟัน
แขวบ่ดีแล้ว
นี่ละ ได้เห็ดฟางมาให้พี่สาวพี่น้องมื้อนี้ ซุปก็ได้ แกงก็ได้ แกงก็แซ่บเด้ แกงก็หวาน นี่
สะดอกดุม
ปิ้งซุปก็ได้
ปิ้งซุป
บักทันนี่ให้เพิ่นล้างก่อนพี่น้อง ก็เลยทันให้เพิ่นกิน
จ้ะ
แต่ว่าแซ่บพี่น้องนี่ พุทรา บักทันนมสดพี่น้อง บ่าวเฒ่าก็ล้างลองชิมเบิ่งแล้วสองหน่วย หวานกรอบ
เนี่ยเป็นหน่วยไง
หวานกรอบ เหลือสองเท่าพี่น้อง
สองเท่า
เหลือสองเท่า
แม่ม
ยายอ้วน พุละ แล้วว่าก็อีกโดนอยู่พี่น้อง <laughs> อีกโดนอยู่ เออเหงาแล้วบาดนี้สองเท่าบาดนี้ เออ นะคิดฮอดกัน
วันโทรมา
โทรมาหยุดบ่ฮอดบ้านแล้วโทรมา
เออ โทรมาแซ่บบ่บักคับนั่น
เออ
เอาข้าวหนึ่งอันเดี๋ยวนี้ได้ยังไงซั่น พ่อดอง แม่ดองย่างมา
อ๋อ วันเพิ่น พี่สาวเพิ่นฝากท่านสามรถมาให้
โทรมาส่ำนี้ล่ะ
เออ นี่ละท่านผู้ชมนะผม ย่ำค่ำย่ำแลงพี่น้องก็จะถ่ายบรรยากาศให้ FC ได้เบิ่งนะพี่น้องเนาะ ก็สิเหลือแค่สองใบเถา ทีมงานเป็ดน้อย เหลืออยู่สองคน อีกผู้หนึ่งกลับบ้านแล้วท่านผู้ชม อีกผู้หนึ่งกลับบ้านแล้วนะครับ ก็จะเหลือแต่ยายจอยกับยายน้ำตาร่วง นะครับ เอาแคปหน้าจอได้พี่น้องเด้อ พ่อยโสธรพี่น้อง พ่อเพิ่นก็ว่าก็มั่นใจคักนะครับ เพิ่นว่าลงให้ได้เด้อบ่าวเฒ่าเด้อนะครับ งวดที่ผ่านมาพ่อเพิ่นว่าเดินดีอยู่เด้ เข้าอยู่เพิ่นว่า งวดนี้จังได๋ลงให้ FC เพิ่นได้เบิ่งได้เห็นไว้แน่ ให้เพิ่นเบิ่งไว้ก่อนก็ได้ พ่อเพิ่นว่านะครับ 1 กุมภาพันธ์ 2569 ชุดบนพ่อเพิ่นให้เป็นหลัก 10 กับหลักหน่วยพี่น้อง หลัก 10 บน 790 นับหน่วยบน 345 หลัก 10 ให้เน้น 0 กับ 9 พี่น้อง เน้นคักๆคือ 0 นับเพิ่นจับคู่ให้ 03 04 05 ชุดบนตัวเน้น 93 94 95 เป็นชุดรอง นับเลขเด่นเลขวิ่งล่าง 5 ตัวเดียวพี่น้อง 53 เม็ดเดียว นับชุดล่างเพิ่นเน้น 53 เม็ดเดียว ชุดบนหลัก 0 ผู้ใดมักหลัก 7 73 74 75 จับเอาเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ แคปหน้าจอ พ่อยโสธร พ่อว่าวันนี้มั่นใจอยู่ที่ว่าซั่นเพิ่นว่า ลงให้ FC ได้เบิ่งไว้แน่นะครับ เอานะครับ บ่าวเฒ่าขอบคุณนะครับ ขอบคุณพ่อยโสธรนะครับ ขอบคุณพ่อเพิ่นหลายๆนะครับ ขอบคุณ FC แฟนคลับทั้งช่องทุกท่านนะครับผม สวัสดี
ดีค่ะ
สองใบเถา
สวัสดีค่ะ
นะครับ ให้โชคให้หมานเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ขอบคุณพ่อใหญ่แม่ใหญ่พี่ป้าน้าอาสุขุสุขคนนะครับ สวัสดีครับ
ให้โชคให้หมานนำกันเด้อค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ